ปลาปลาปลา ปลาอยู่ครับปลาอยู่ สวัสดีครับ พบกับช่อง TT Fishing แล้วนะครับ เราก็พามาล่าเบ็ดยามเช้าครับ เวลาตอนนี้ก็หกโมงเช้า บรรยากาศตอนเช้าครับ กับแม่น้ำ แม่น้ำสายนี้เขาเรียกว่าคลองบางบาลนะครับ เวลาน้ำท่วมแล้วก็ไม่น่าจะเหมือนคลองอ่ะน่าจะเหมือนแม่น้ำมากกว่า ลองติดตามรับชมครับว่าวันนี้เราจะได้แต้มไหมนะครับ ตอนเช้า อันแรกของเรา ใช้มะกอกน้ำเกี่ยวนะครับ เหยื่ออันแรก ลอยอยู่ ไม่มีปลากินครับ ลองดูครับใช้มะกอกน้ำ กลางคืน เหยื่อหมดเร็วครับ มีปลาเล็กมากวน จริงหน้าผูกแถวนี้อัน น้ำมันหวนน้ำหมักแต่เคยผูกแล้วไม่กิน แน่ขึ้นหลังขวด เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเถอะ ขึ้นเล่นๆหลังขวดเรา นี่เป็นไงเหยื่อหมดเหมือนกัน ครึ่งลูกเลยแล้วกันทีเดียว ตามด้วยข้าวโพดอีกสองเม็ด หมายเด็ดที่ได้เมื่อวาน ตัวนี้ตรงนี้ เช้ามาเงียบเลย ดูอีกสองอันแล้วเดี๋ยวเราข้ามฟากไปฝั่งกันโน้น พายสวนน้ำไปงี้ไม่ไหวครับแย่ เฮ้ยชู เฮ้ยชู ขวดเราไปไหนอะ เฮ้ยชู เอ๊ะขวดนี้เราหายไปไหนโอ้มันเข้าป่าไปนู่น แสดงมีตัวกินนะครับแต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เนี่ยครับลากเข้าป่าไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีตัวกินนะครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ ขวดอยู่ในป่ามาแล้วเนี่ย นิ่งเลยเมื่อไหร่จะหลุดไปแล้ว พาไปพันไม้อีกแล้วโอ้โห พาไปพันไม้อีกแล้ว น่าจะหลุดไปแล้ว พามาพันไม้ โอ้ย ถุงมือไม่ได้ใส่มา มีตัวกินครับ ลากไปพันกิ่งไม้ข้างล่าง ดูหางานให้ทำ โอ้ย โอ้ยหลุดไปแล้วจริง ปลาหลุดไปแล้วครับ ถึงตัวเบ็ดแล้ว เสียดายเลย ลากเข้าป่ามาตรงนี้หมายเด็ดจริงๆเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ติดกับหญ้าอยู่ ติดกับหญ้าอยู่โอ้ยหลุด จะได้ พาไปพันกับหญ้าหลุดเลย โอ้ยเบ็ดอ้า โอ้ยลืมดูเมื่อกี้ นี่ครับเบ็ดอ้าฟางได้หลุด แสดงว่าตัวไม่น้อยเลย เบ็ดเบอร์สิบแปดนะเนี่ยโอ้ย งานงอกเดี๋ยวย้ายนู้นมาผูกทางนี้โอ้ผูกไปแล้วด้วย เบ็ดอ้าครับ จบกัน จบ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  เชือกเราใช้เป็นสองทบวัน มาเจอเบ็ดอ้าอีกโอ้จบเลย โอ้ยเสียดาย กี้ก็ไม่ได้ดู เสียเวลาเลย ไปครับทำฟากฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวข้ามกลับมาอีก หรือเราจะสวนไว้เลย ข้ามดีกว่า เห็นแค่นี้ก็พายแย่เหมือนกัน ค่อยล่องกลับมา ขวดเราไปไหนวะนะฝั่งนู้น เดี๋ยวค่อยลองมาดูฝั่งนี้ครับ เหยื่ออยู่ลอยๆตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ ฝนมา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  อันนี้ว่าไง โอ้เหยื่อหมดปล่อยก่อนเลย เย็นอย่าเยือกมาแล้ว น้ำดูดนะดู เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ขวดข้างหน้าเราไปไหนเนี่ย เข้าป่าไปเหมือนกันขวดข้างหน้า จะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับขวดใหญ่ ลอยเข้ามาอยู่ข้างในเลย เหมือนดุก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 คืออะไร มีไหมอุ้ยมีปลา มีปลา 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 มีปลาอยู่ครับ มีปลาอยู่ สวาย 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 ไปไหนล่ะ สวาย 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 อ่า เรียบร้อย มีแต้มครับนี่ ได้แต้มอยู่ครับ ก็ว่าอยู่เอ๊ะขวดมันทำไมมาอยู่ข้างใน พอมาใกล้ๆแล้วก็ดุกกระดุก กดอาวุธกันก่อน เดี๋ยวมันตามเราเราอยู่ในเรือ โอ้โหเบ็ด นิดเดียวเอง กดอาวุธกันก่อนอืม แน่นกันแฮะ อืมเรียบร้อย เบ็ดเป็นไง โอ้ยไม่อ้า ไม่อ้า เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม โอ้ย ต้องไปเอาอะไรมาใส่ จะผูกปากก็กลัวตายเหลือเกิน เดี๋ยวไปขังที่บ้านแล้วตาย ไม่ผูกก็กลัวโดดลงน้ำ ผูกปากก่อนแล้วกัน เราก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ กับปลาสวายนะครับ เนี่ยครับไซส์สวยๆ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ กับอีกหนึ่งตัว เข้าไปพันป่าครับ เบ็ดอ้าไปเลย เสียดายครับ เบ็ดเบอร์สิบแปดนะครับเนี่ย อ้าไปเลย ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง TT Fishing ด้วยนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ตามฤดูกาลครับ ตอนนี้หน้าน้ำหลากครับ น้ำแรง แล้วก็ ลงเบ็ดครับ ผูกเบ็ดชายป่า วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ